ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีสับปะรดสีหนึ่งชนิดนะครับ มาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ เอ่อเขาชื่อสายพันธุ์ว่าสายพันธุ์แอคเมียนะครับ เป็นสับปะรดสีที่ชอบแสงแดดจัดนะครับ เขาจึงนิยมนำไป จัดสวนในที่โล่งแจ้งนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำลักษณะของ ต้นไม้ชนิดนี้ว่าเขามีวิธีการขยายพันธุ์ยังไงนะครับ แล้วก็ ลักษณะของต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันชัดๆเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูลักษณะของ สับปะรดสีชนิดนี้กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โดยที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยสีสันนะครับ ก็ จะเป็นสีเหลืองนะครับ อมเขียวอ่อนนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็น ปลายใบเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะ เป็นสีออกชมพูนะครับ ลักษณะการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยผม บอกให้เลยว่ามันโตเร็วมากนะครับ ถ้ามันอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นในที่กลางแจ้งแล้วก็ วัสดุปลูกที่เราเลี้ยงเนี่ยมันสมบูรณ์นะครับ อย่างเช่นต้นนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นต้นแรกนะครับ ก็ผมตอนนี้ผมขยายพันธุ์ไปแล้วประมาณ มีต้นเล็กต้น สองสาม สี่ต้นนะครับ แล้วก็ แยกออกมาจากต้นนี้นะครับ ไปปลูกต้นนู้นก็ให้ลูกมาอีกสองหน่อนะครับ แล้วก็ต้นนี้เองก็ให้มาอีกสามหน่อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการแยกนะครับ ทีนี้ลักษณะของเขานะครับ ใบจะ มีหนามนะครับ มีหนามเพราะเวลาเราเราดูแลหรือว่าเราจัดการเขาเนี่ยก็ก็ควรระวังนิดนึง โดยทั่วไปแล้วนะครับ สับปะรดสีเนี่ย ขอบใบจะมีหนามเกือบทั้งหมดเลยนะครับ จะมีน้อยที่ ที่ไม่มีหนามนะครับ เพราะฉะนั้นในการจัดการในการขยายพันธุ์นะครับ ก็ต้องระวังนิดนึง บางทีอาจจะบาดบริเวณแขนหรือว่าบริเวณขาได้นะครับ สำหรับ ก็สำหรับหน่อนะครับ วันนี้มีอยู่ห้าหน่อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดมันออกมานะครับ แล้วก็ปลูกในภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ นะครับ แล้วก็จะย้ายสองต้นนี้ด้วยนะครับ ให้ไปอยู่ในภาชนะที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วธรรมชาติของต้นไม้นะครับ มันจะเป็นต้นอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราย้าย ภาชนะนะครับ ให้มันไปอยู่ในภาชนะที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะมีลำต้นที่โตขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปตามภาชนะนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่เปลี่ยนภาชนะนะครับ ต้นมันก็จะมีลักษณะก็คือมีขนาดเท่านี้แหละครับ หรือว่าจะโตกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ก็ ก็มันก็คงจะไม่เหมาะสมนะครับ เราก็ต้องทำการ ย้ายปลูกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะโอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการแยกหน่อก่อนนะครับ จัดการ ต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นมันใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ อ่า ลักษณะประมาณนี้นะ เราก็ต้องดูว่า หน่อเขาเนี่ยเราสามารถ หักได้ไหมนะครับ อ่า โอเคนะเดี๋ยวผมลองลองหักดูนะครับ อ่า ค่อนข้างเหนียวนะครับ ผมว่าผมใช้มีดดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งหน่อนะครับ เดี๋ยวดูอีกหน่อหนึ่ง หน่อนี้ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ สองหน่อ เดี๋ยว ต้นนี้นะครับ ผมจะ ย้ายปลูกในกระถางไซส์สิบห้านิ้วนะครับ เป็นกระถางไซส์นี้นะครับ เพื่อที่จะให้ได้เท่ากับต้นต้นนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไป จัดการต้นนู้นต่อนะครับ โอเคครับ ต่อมาจะเป็นต้น ต้นใหญ่นะครับ ผมก็จะ ค่อยๆตะแคงนะครับ ในนี้จะมีน้ำอยู่นะครับ ลักษณะของใบของเขาเนี่ยการ การออกใบของเขานะครับ จะเป็นการอุ้มอุ้มน้ำไว้นะครับ วันนี้คือข้อดีของสับปะรดสีนะครับ ก็คือ แม้ว่าเราจะรดน้ำ เขาในวันนี้นะครับ วันพรุ่งนี้น้ำก็ยังคงอยู่นะครับ ก็เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันก็ได้นะครับ ก็ให้สังเกตที่ กาบมะพร้าวสับเอาก็แล้วกัน หรือว่าวัสดุปลูกที่เราใส่ไปให้นะครับ หรือว่าสังเกตดูว่า บริเวณข้างในใบมันมีน้ำอยู่ไหมนะครับ ถ้ามีน้ำอยู่มันก็สามารถเลี้ยงตัวเองอยู่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดึงออกมานะครับ โอ้มีมด ก็ ใช้วิธีการ ตัดนะครับ โอเคครับ ได้มาอีกหนึ่งต้น แข็งนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าแข็งหรือว่ามีดไม่คมนะครับ โอเคครับ หน่อที่สี่ นะครับ เวลาตัดนะครับ เราพยายามตัดให้มัน ให้มันลึกๆนะครับ ให้มันลึกๆที่สุดนะครับ ถ้าเราตัดบริเวณนี้มันก็อาจจะเป็นลำต้นที่อ่อนเกินไปนะ เดี๋ยวมันอาจจะไม่งอกนะครับ อาจจะอาจจะเน่าก็ได้นะครับโอเคครับ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยว ต้นนี้นะครับก็อยู่สภาพนี้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมได้ได้เล็งไว้แล้วว่าจะเอาต้นไหนปลูกในภาชนะไหนนะครับ ก็สำหรับต้นนี้เดี๋ยวปลูกในต้นนี้แล้วกันนะครับ อ่า ทีนี้ผมเจอปัญหาแล้วเนื่องจากว่าผมตัดไว้ยาวนะครับ พอเราวางลงไปแล้วเนี่ย เออมันก็จริงๆมันก็โอเคได้อยู่นะ แต่จริงๆแล้วผมอยากจะให้มันลงไปลึกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ผมก็ต้องตัดออกนะครับ โอเคสำหรับกาบมะพร้าวนะครับ อ่าผมอันนี้ผมก็ทำเองนะครับ แล้วก็สับเอง ตัวนี้จะเป็นจะเป็นส่วนของของกาบที่เป็นส่วนด้านในนะครับ ส่วนที่เป็นผิวด้านนอกเนี่ย อันนี้ผมได้ลอกออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้จะใช้ในการลองลองก้นภาชนะปลูกนะครับ ต้นแรกนะครับ เราใส่ไปเกือบครึ่งนึงแล้วก็เราใช้วิธีการปักลงไปก็ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เติมให้เต็มกาบมะพร้าวนี้นะครับ ผมแช่น้ำแล้วนะครับแช่น้ำไว้จริงๆแล้วอยากให้แช่น้ำกาบมะพร้าวที่เราจะนำมาปลูกต้นสับปะรดสีก่อนนะครับ เพราะว่ามันมันชุ่มน้ำอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราใช้กาบมะพร้าวใหม่เนี่ยกว่าที่มันจะดูดซับน้ำได้เต็มที่เนี่ยคงใช้เวลานานนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งต้นนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับสี่ต้นนะครับ ผมได้เลือกขนาดไว้นะครับ ก็เป็นสองต้นนี้นะครับ แล้วก็สองต้นที่อยู่ในภาชนะนะครับ เดี๋ยวขอดึงออกมา อ่ะ นี่คือหน่อที่ผมเอ่อแยกมาปลูกประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ ก็ลักษณะก็เหมือนกันนะครับ ตอนที่เราดึงออกมามันก็ยังไม่มีรากนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มีรากออกมา ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนขนาดภาชนะปลูกนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันเป็นยังไง อ่า อย่างนี้ครับ อ่า ลำต้นที่เราตัดมาเขาก็จะออกรากนะครับ ในลักษณะของรากอ่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวสี่ต้นนี้ผมจะปลูกในกระถางไซส์ เอ่อแปดนิ้วนะครับ เจ็ดถึงแปดนิ้วนะครับ ส่วนสองต้นนู้นเดี๋ยวจะปลูกใส่กระถางไซส์ ห้านิ้วนะครับ โอเค ครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวที่เหลือนะครับ ไปดูกันแบบรวดเร็วเลยนะครับ ตอนนี้เหลือต้นสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ กาบมะพร้าวที่เตรียมมาก็เหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ต้นนี้ผมจะใช้เป็นกาบมะพร้าวที่ที่ยังไม่ได้สับนะครับ อาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มามาปลูกแล้วกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอ ลอง เอ่อ ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ เพื่อเป็นการลดกาบมะพร้าวนะครับ อ่ะผมลองประมาณนี้นะ ทีนี้ครับก็ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเศษกาบมะพร้าวสับผมจะเอาไว้ปิดบนนะครับ โอเคครับแล้วก็ยกมานะครับ อ่า อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ว่าข้อควรระวังนะครับ อ่า ข้อควรระวังก็คือใบมันจะคมนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง เนื่องจากว่าตอนนี้หน้าผมเนี่ยกับกับใบเนี่ยก็อยู่ใกล้ชิดกันมากนะครับ เดี๋ยวหน้าจะเป็นรอยนะครับ โอเค ก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ จับต้นนะครับให้อยู่ตรงๆนะครับ แล้วก็ยัด กาบมะพร้าวลงไป อ่ะ โอเคนะครับ ขอหมุนก่อน มันต้องระวัง อ้าว ผมรู้สึกว่าผมใส่เบี้ยวนะครับ ต้องเปลี่ยน ปรับแก้นิดหน่อยครับ อ่ะ ขยับเข้ามา ระวังหน้านะครับ โอเคครับ โอเค ระวังหน้านะครับ บอกตัวเองนะครับ บอกตัวเอง ก็ยัดเข้าไป เดี๋ยวตอนนี้ต้น ไม่ล้มแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมว่าเท่านี้ก็น่าจะ พอแล้วนะครับ ผมคงที่จะไม่ต้องเอาที่ กาบที่ผมสับเนี่ยไป ไปปิดด้านบนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวไปดูในภาพรวมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวจะมาสรุป ในภาพรวมนะครับว่าหลังจากที่ ย้ายนะครับ แยกหน่อนะครับ ต้นสับปะรดสีนะครับ สายพันธุ์แอคเมียนะครับ เป็นไงบ้างก็ได้แผลนิดนึงนะครับ เพราะว่าใบมันคมนะครับ เนี่ย คมมากนะครับ บางทีเราเราถ้าถ้าถ้าเราไปสัมผัสแบบนี้นะครับ รูดแบบเนี้ยมันก็จะ อาจจะไม่เกิดบาดแผล แต่ถ้าเกิดว่าเราไปรูดสวนลงนะครับ มันจะมันจะ มันก็เหมือนฟันเลื่อยนะครับ อาจจะเราอาจจะเกิดบาดแผลได้นะครับ ก็ สำหรับ สับปะรดสีนี้นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ เดิมทีต้นนี้นะครับ คือต้นแม่ที่ผมได้มา ตอนนั้นได้มาเนี่ยก็ลักษณะ ลำต้นก็จะประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ แล้วก็ออกออกหน่อออกกอนะครับ ผมก็ จับ แยกหน่อแยกกอไปเรื่อยๆนะครับ จนมาวันนี้ก็อยากจะทำคลิปให้ดูว่าวิธีการแยกหน่อสับปะรดสีเป็นยังไงจริงๆแล้ว สับปะรดสีทุกชนิดนะครับ วิธีการแยกหน่อก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ต้นนี้อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันมีลักษณะของลำต้นที่มีขนาด ขนาดใหญ่นะครับ ใบมันจะใหญ่มากนะครับ ยาวนะครับ ยาว นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะนำไปวางตากแดดนะครับ ตากแดดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น เป็นสับปะรดสีที่ชอบแสงแดดนะครับ เดี๋ยวส่วนของ เอ่อตรง ที่ปลูกลงไปนะครับ ผมจะเอาปุ๋ยออสโมโคสนะครับ มา มาใส่ให้นะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีๆนะครับ เกิดว่าพวกนี้ออกหน่อออกอะไรขึ้นมาเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายคลิปวิดีโออัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ไม่อยากเริ่มต้นจาก จากการซื้อสายพันธุ์นั้นจำนวนหลายต้นนะครับ ผมก็แนะนำที่ จะให้ไปหามาสักต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ดูการเจริญเติบโตของเขานะครับ อย่างต้นนี้ผมก็ เป็นต้นลูกๆของของต้นนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ดูการเจริญเติบโตแล้วก็เมื่อไหร่ที่เขาออกหน่อมา เราก็พยายามแยกขึ้นไปเรื่อยแยกแยกบ่อยๆนะครับ แยกกอบ่อยๆนะครับ มันก็จะได้แตก แตกหน่อขึ้นมาใหม่อีกเอ่อ อย่างต้นนี้มีอยู่ สามหน่อต้นนู้นที่แยกออกมาจากต้นนี้ก็มีอยู่สองหน่อ เพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับ พวกนี้ก็จะโตขึ้นแล้วก็จะมีหน่อขึ้นมาอีกให้ให้เราได้อีกหลายเท่าตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสดีๆก็จะแบ่งให้กับคนที่สนใจที่ชอบด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอจบ การแยกหน่อสับปะรดสีนะครับ สายพันธุ์แอคเมียนะครับ สำหรับใครที่ชอบสับปะรดสีนะครับ ก็ กดไลค์เป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับผม ขอบคุณครับ